สบ,สบายดีเดอตรมทาทนี่ตนี้นลงมาวัดเนี่ยจะลงมาเวียนเทียนเวียนเเวียนเทียน,อ,นเออกภาาเออได้อ่เออ บรรยากาศภายในวัดตอนนี้กำลังเริ่มเลยพี่น้อง ơi. เ้ยส่วนกลยสีขาวสู่พิธีแลว้วเอาเอาเอา <c oughs> อย่างเวียนวนสามรอบพี่น้องเ้ยตอนนี้เอาได้หอบสองหอบแลว้วกำลังไปหอบพี่สามจ้าซ <c oughs> าจิว๋ว <c oughs> ทีมงานแม่ลูกอ่อนนะย้อนยุคคณะย้อนวนะเข้าเป็นสวเออไ่อนะไต่ไม่เล่นจะแต่ก็ได้ลูกสาวคบ สามรอบจ้าแล้วโอ้ขจาเริ่มไต่เหือไฟแล้วจ้า่ะ หลังจากที่เฮาเวียนเทียนคขบสามรอบแลวเพิ่นก็สจิมาไต้เผื่อไฟแล้วเฮาก็จะเอาดอกไม้ถูเทียนของเฮาไปวางแ้วกาอธิษฐานขอพรต่างๆพี่น้องจ้าประเพณีสืบต่อกันมายาวนานแต่หลายปีมาแล้วล่ะขอ,องฟ้าเดือนแจ้งงามขัก เดือนเพลงสวยงามายพี่น้องเอ้ยตอนนี้่นกำลังเริ่มใต้เฮือบไฟไปลูกวันนี้มามามาอ้าวตอนนี้พีดจะได้ปันนี่ ่ตคิวกัน่มดเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วฮ้ฮ ตอนเวียนเวียนมันจะหนาแต่ก็เขาถ่ายคีบถแต่เพิ่นบริโภคถ่ายเอาตอนเวียนเวียนรอบเวียนรอบอันน่ะรอบอันอันอันสาลาลุงท่ำก็เลยบรถถิบันทึกตอ,ออตอนนั้นเป็นอะเลยย้อนลัดขั้นตอนเออตอนนี้เพป็นกะเหมืสบายดีพี่เอา้าจุดนี้ใช่ปะเนี่ยใช่หนงจุดอ่ะโอ้โอ้ไปบ้างหรือไม่บ้างโอ้ น้องเตยมาพี่ลูกมาพี่เอาดอกไม้เตรียมวางอุ้ยเออไปขับไปขับไปทางนั้นไปเขากล้องไปพิ่กได้ไปวไป้เหมืม่กืมห้เลิกน้อพี่จะไปตะบ มันไก่มันบกันบอนกไปีบ้างมันเอาวางตรงจุดกลางก็ได้เอาเนต่วางจุดหัวนี่แหละจุดทางจุดท้ายเอาเลย อุตส่าห์ว่ายังเวียนเทียนตั้งเท่าไดรอตะก้อนเล่นน่ำยางมีไพ่บริกภตเล่นสนองเล่นไอ้โลนนะเล่นไพ่คลิปไพ่อ่านตอนเวียนเทียนนะบริกภุตส่าหสาหินเมฆมันแท่งบเล่นน้ำาานันหามมงามๆบริโภเล่นหามุมงามด้ย สวยงามไรพี่น้องเอ้ยเือไฟโคกจ้าเขาเฮือกคุณเขาเฮือกคุณเขาเฮือกคุณมันจะลงได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวออกมามาหน่ย นี่ใส่เหือนะขึ้นเหือนะข้ออคย่างบ้างนะบอลมันได้นโอ้มันต้องกลัวน้ำหรอกไปเลยไปเลยนี่มุมนี่ก็ได้นี่นี่นี่ระวังหน่ยไปถ่ายไปถ่ายเฮือดก็ได้เออถ่ายเฮือดผม เออไปอธิษนเทีาเอออธิษานใหม่ก็ได้เอออธิษฐานนีกก็ได้จะเป็นยังรอบหนึ่งเค จังหวะอยู่โอเคไปแล้วจ้ากระทงหนูไปน้ำ้างหมูพี่น้องเลยไปแล้ว พี่น, ơi, นะพน้อง้ยเถือไฟแ่หนพี่น้องเถื่อไฟก็ยังหุ่งแบบบัาสวยงามอยู่เลยคนขืนเมืองเบอเลยพี่น้องเอ้ยเฮายัางร <c oughs> อถ่าน <c oughs> เปิดคลิปอยู่ชันงานบุมนี้โอเคเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดาวไปเฉลยโจบคลิปเพ,พยียงสำนีเด้ดจ้า มันลุ้นทองอ่ะเธอวันนี้ก็มีการคบงานนะพี่น้องเลยโอเคเจ้าพี่น้องเจอกันลิปหนาเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่ยเด้อสำหรับวันนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจเนาะบายบายเด้อ